น้องแม่ถือแว่นตาสิลูกมาเกะกะแม่จ๋าแม่จ๋าจะเก็บมะขาม
เอามันหาเอาของ
เลย
กินกินข้าวยังไง
เอาไว้เนี่ยว่านางอยู่คักเนาะ
มาตั้งก็จะในเพิ่นเพิ่นบ่มีดอก
ระวังดิมึงไปตัดยังไงนะมึงจะมีที่นั่งเลย
เขาไม่มองจับน้องแบงค์ออกมาห่างๆเดี๋ยวไม้มันดีดใส่ลูก
ไม้ว่ะ
มีดมันก็ดีเดี๋ยวว่า
เมี่ยงกลางกลางเมี่ยงกลาง
ขวานพี่แท็กผมไว้ก็ว่าล่ะ
เก็บได้ต่างหาก
ขวานพี่แท็ก
เก็บได้ไปเอาเกี่ยวน้ำมาไว้เอาของ
เออเดี๋ยวมามา
สี่ห้าสี่เกี่ยวอะไร
โอ้ยกินเดี๋ยวมันพูดนะอ้าวแค่ปะเนี่ยน้ำหนักที่มันลงมาเนี่ยหนักไปดิ
เก็บตัด
เนี่ยไม่ตัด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 เพราะมันจะออกเป็นไฟอย่างเงี้ย มันเลยลงเจดีย์เราแล้ว
เรื่อยอยู่แต่ว่ามันมันจะแตกไงวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไปด้วย
นั่นไหนไอ้ที่เราลีลีมาแต่มันด่วนอีก
ระวังระวังขาระวังขา
ไปก่อนไปก่อน
เนี่ยเอาสาขาใหญ่ออกรถเบิ่ง
ว่านี่อยากตัดงานใหญ่หมดเลยตัดได้
แล้วเดี๋ยวของหนาค่ะที่พอแล้วกองก็อยู่อยู่เต็มหมดเห็นไหม
ระวังหัว
ดึงหัวกัน
ตัดทอดมาเรื่อยดิตัดทอดมา
จับดีๆนะล่ะจับดีๆนะดี
ทำไม่ได้เดี๋ยวนี้ตัดมาเรื่อยเราเนี่ย
จับดีๆลูกจับดี
ตัดคนใหญ่เลย
มันจะลงเจดีย์ขาวมันจะลงเจดีย์ขาว มันจะลงเจดีย์ขาว
ลงไม่ลง
ทำให้ดู
ๆเออพี่อยู่เฉยๆเอาหลานจะทำให้ดู
เดี๋ยวเขาสิคอยเฮ็ดผับลงดอก
ค่อยๆพับลง
มันมี
เพราะว่ามันมันปีเดียวมันก็แตกงาออกหลายหรอกไหม
เออเอาออกให้หมดรถ
เออ
สำคัญ
ถ้ามีคนตัด
มันมีผู้อื่นให้
ดีนะหลานมาพอดีบอกไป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 ช่วยอาพี่พี่อย่าเพิ่งพุ่งไปไกลนะพี่ปัก
แม่
โอ้ยยังซ่านี่กระไรจะเป็นตะไนไม่ยอดไปเจอตอมืออยู่ว่าสู
มึงมันจะมาช่วยเจดีย์หลวงตามันจะมาเก็บไอ้นี่กันวะ
เอาเก็บมาขามใหญ่
ทุกคนไม่ได้ขึ้นเนาะยังเนี่ยว่ามี
เนี่ยดูนี่เนี่ยเสียดาย
โอ้ลง
เดี๋ยวโทรศัพท์แตกเดี๋ยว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 
อันนี้ทุกกัน
ดีดีล่ะ
ถือไว้
ดองดอง
ไม่หน่อย
เบิ่งไว้ยังดีๆเหมือนกัน
พี่ลี
ลบลบลบ
ลีก่อน
โยนมาลูกโยนมาเลยโยนมาลูก
เอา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 
เอาเลื่อยไหมใหญ่เกินเอาเลื่อยไหมดิ
เอามีดวงไงวะ
เอาเลื่อยไหม
เราถนัดมีดนี่แล้วมั้ง
ถนัดมีดน้อยว่าแต่เมื่อกี้ว่าเอาเสียงลงมาเลยมีอะไรได้เลยนะ
เดี๋ยวมันเขากันมันหนักกว่ากันไหม
มามากเลย
เอาขวานพี่แท็กอะเอาขวานพี่แท็กอะเอาขวานพี่แท็กอะ
โอ้เจ็บมือขวานไม่มีด้าม
มันไม่ง่ายเนาะ
อันนั้นมันไม่ง่ายนี่ล่ะ
ใส่นี่พ่อใหญ่นี่ เอาเนี่ยไปดิพี่ยา
อันนี้
นี่เนี่ยไปเอา
นี่ละแล้วผูก
เนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยในร่องเนี้ย
ของมัน
ในร่องให้มัน
มาลงดอกเขามาให้ลง
มันจะร่นใจหัวเนี่ย
เออเอามาเลยนะไม่ต้องไปพูกเสียเวลาอยู่เนี่ยใส่เนี่ยเออเออเออได้เสียผมเถอะ
เออเข้าอยู่ไกลๆเอาได้อยู่
เออเอาเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ยเนี่ยใส่ไปในร่องเนี่ยเอาใส่ไปดิเอาใส่ลงไปเลยลงใส่ลงไปดิ
เออคัดคัดเอาคัดใบเลย
ไม่ลงใส่ลงไปที่ลงเขาเอาเดี๋ยวพ่อใหม่ลงใส่ลงไปดิเอาปล่อยปล่อยเลยปล่อยปล่อยเลย
เนี่ยล้มหัว
เออ
เอาเอาคัดใบเรื่อยแบบเมื่อกี้ไหมครับ
คัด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 ครับผมคัด
คัดไม่ได้ลงคัดทางนี้อุ้ยโห
ว้ายเขาเนี่ยเขาเนี่ย
บ่เขาบ่เขา
คัดทางนี้
นั่นละ
เสียบให้แน่นๆนะดีล่ะดีดีดีเอาซะเสียส่งให้แล้วดิ
โอ้อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวไปก่อนนะ
เอาขวานนี้ไป เอามีด
อันตรายอันตราย
เอามีดอะไรนะ
มีดย้อนนั่งคุณเล่กำแพงโรงเรียนมา
กับว่าแม่ที่ฟังยอดกะหักออกแล้วล้มขวดงาบักขามมาใส่
เอามีดเจ้าหน้าหมาไป
ก็เลยมาตัดออก
เห็นนะ
โยนเลยมีดมองนั่นจะจับ
ยังกระเตียวงา
ไอ้มองมีดเลย
โอ้โห
มีดหลุดมือไปไกลๆ
โยนไปกำแพงมาโรงเรียนแล้วก็โยนมีดอะไร
หัวจะโลดใส่เจดีย์นี่แหละ
โอ้ลากนะ แบงค์ไปทำหน่อย
เออ
วิดีโออยู่
เออครับครับ
ถ่ายข้างบนนะ
ระวังคนข้างล่างด้วย
ฟันฟันให้มันงานหน่อยๆเอาดึงลงนี่
ดึงดึงปัดมาใส่ได้พวก
ดูพิธีกรของเรานะครับ ไปเล่นอะไรก็ไม่รู้นะ พิธีกรอะไปเล่นอะไรก็ไม่รู้นะเอ่อพิธีกร
ให้มันโน้ม
พิธีกรไปเล่นอะไรเนี่ยไม่รู้นะครับ ตอนนี้พิธีกรไปเล่นมะขามนะครับน่าชูนิ้วโป้งให้อีก
มันมันว่ามันมันใหม่มันเหนียวมัน
ด้านหน้ายอดมะขามหักแล้วครับ
เลยพอดีเลยเอาออก
ถอดถอดนั่นออกจะบิดจะบิดถอดนั่นออก ถอดออกโอ้ยถอดออก
โอ้ยสบาย
นั่น
แล้วปัดให้อยู่ดอกแล้วปัดให้อยู่
น้ำตาช่วย
แม่เมื่อกี้ยังไงก็มีเปอร์เซ็นต์ถือว่า
ตอนนี้นะครับ พี่พิธีกรกำลังกำลังรับชมนะครับ พี่กรเมื่อกี้ก็ไปเล่นมาข้ามมาทิ้งแล้ว
พี่
เอาเอาเอาตอนนี้กำลังตัดยอดมะขามนะครับ น่าจะอร่อยถ้าเอาลงมานะ
โอ้ยกูเลี้ยงเบียร์หลานกูจักสองขวดเบิ่งกันนะมื้อนี่
นุ่นดู ดูพี่แจ็คเอ้ยดูพิธีกรของเรานะครับ
เอาขามมาคุณตา
พิธีกรของเรา ยืนเบิ่งอะไรก็ไม่รู้
โอ้บ่ได้หลานกูบ่แล้วง่ายวะ
ยืนเบิ่งอะไร
โอ้แล้วง่ายแล้ว
ดูน้ำนะครับ
พอดีตัวมาจังหวะพอดีตัว
เรียกไปเธอเรียกไป
ก็ท่านนี่
มีปลาแล้วน่ะ
ถามเลยสิไปใส่มาใส่อยู่
น่ะน่ะน่ะตรงนั้นน่ะน่ะเนี่ยปลานะ
โอ้ยดีครับวันนี้
อ้าวอ้าวอ้าวยอดหักลงมาอีกหนึ่งกิ่งนะครับ
ตลาดเข้าไปซื้อน้ำมาใส่นี่งานมัน
หน้าพิธีกรของเราไปเล่นมะขามอีกแล้ว พิธีกรของเราซนจริงๆเลยไปเล่นมะขามอยู่ได้
ไปขายได้คนเดียว
ตำแต่กล้วย
ดิ พิธีกรไปเล่นมะขาม
โอ้ยหมดขึ้นหัวแล้วบัดน
รถไปขายได้
อันไหน
ครับ
มาเก็บแล้วคอยจะเก็บไปกินทำไมคอยซื้อกินเทละยี่สิบบาทได้แกงสุกแกงส้มในหม้อเดียวหนึ่งยี่สิบบาทแต่แท้
นะมีหัวคน นะมีมือขยับขยับอยู่เกงสีแดง
มาขามโลเป็นร้อยพุ่น
โลละร้อย
โอ้โหหาสิบบาทนี่เอง
ไปกี่โลสามสิบบาทดิ
หาสิบบาท
หรือว่าสร้างอันผู้นั้นไว้
นี่ใคร
เนี่ยสายติด
อ๋อ นี่ก็คือคนที่
ตามหันน่ะลุง
ตัดของเรานะ
มันอยู่ของเฮาน่ะ
มันเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วล่ะ
อ๋อพี่เขาเสร็จแล้วเขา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 อาศัยเกาะเราไปนู่น
เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วล่ะ ปล่อยรถ
ไม่ใช่ของเราวางไว้เถอะไม่เป็นไร
ขอพระ
พิธีกรของเราม
ไม่ต้องอย่าเหยียบ
การทำนะครับ
บ่
ไปขาม
บ่คันเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วบุญมามันก็มันอยู่ลงน้ำลงตานี่ล่ะเนี่ยคันบุญมา
ลบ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 
เอ้าพี่แดกทำไมมันมืดอย่างเงี้ยทำไมมันมืดอย่างเงี้ย
ลอตเตอรี่มาเลย
เอาเอาเอา
เอาเปิดมาเถอะแม่ ลอตเตอรี่มาเลย
มันใต้เหรอ
มันใจ
พี่แดกทำไมมันมืดขนาดนี้
ฮะ
อยู่ดีๆมันก็มืดอะ